สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับวันนี้มี Revo เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Revo prerunner นะครับ Open Cab นะครับผม Smart Cab cab เปิดได้นะครับตัวนี้ กุญแจรีโมทตัว top นะครับตัว G คันนี้ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับ รถสวยๆยางใหม่นะครับปี 23 นะครับพร้อมใช้งานเลย Prerunner ตัว G นะครับ กล้องถอยหลังครบ นะครับพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ไปหาใช้งานเข้าสวนเข้าไร่นะครับตัวสูงนะครับผม ได้ตัวสูงรถได้เดิมนะครับได้เดิมทั้งคัน นะครับ อาร์คนะครับ อาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับผม เบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีขาดนะครับผมสวยนะครับ คันนี้แอร์ออโต้นะครับแอร์เป็นระบบออโต้ ระบบนำทาง navigator ครบนะครับ คือว่าขึ้นเหยียบดีๆนี่นะครับออโต้ แอร์ออโต้นะครับผมเป็นดิจิตอลแล้วก็ระบบนำทางครบนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ระบบนำทางครบ นะครับไม่140,000นะครับ ไม่140,000นะครับ ตัวนี้ปรับดูได้นะครับว่า กี่กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ Eco Power มีโหมดนะครับ Eco Power IMT นะครับ ครบเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ นะครับผม กระจกก็เป็นกระจก ไฟฟ้านะครับปรับข้างไฟฟ้า ปรับข้างได้นะครับ ปรับข้างสองข้างนะครับผม ปกติ ไฟก็เป็นไฟออโต้นะครับตัวนี้ครับ พวงมาลัยสวยๆเลยนะครับ เลขไมล์140,000พรมเป็น 6D นะครับพรม 6D นะครับพรม 6D ครับมาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ LR ครบนะครับ R L นะครับ เดิมนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ครับผมนิ่งๆครับ เดิมนะครับ ห้องเครื่องใสๆนะครับฝาครอบวาล์วไม่มีเยิ้มนะครับ นะครับผมก็ราคาคันนี้ 399,000 บาทนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนได้นะครับ ก็สนใจก็สอบถาม 0926500292 นะครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ราคาตัดสดลดได้อีกนะครับผมราคาตัดสดลดได้อีกเล่มพร้อมนะครับเล่มพร้อมชุดโอนนะครับผมชื่อผมเองนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับผม ก็ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณครับ